สวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมไปตลาดมาตอนเย็นนี้ไปเจอปลาสวายนะครับ แล้วก็ไปเจอยอดมะพร้าวนี่ครับ คนเมืองห้องอ่อนบ่เป้าครับ ยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ก็ หั่นแล้วก็ ฝานฝานให้บางๆนะครับ จะหวานมากเลยครับ ตรงนี้เออ เอ่อไอ ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยนะครับ ผมจะทำเป็นแกงส้มนะครับ สูตรนี้ใครๆลองไปทำได้นะครับ มันก็ไม่ยากเกินนะ เพราะว่า พริกแกงส้มเราขี้เกียจตำแล้วก็ซื้อมาเลยครับ ซื้อพริกแกงส้ม ตลาดที่ผมอยู่นี่มันมีพริกแกงส้มใต้ด้วยนะอาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างแต่ว่า รสชาติมันก็จะนี่ครับตอนเย็นกับแมลงวันเยอะอยู่ ครับ แล้วก็ แกงแกงส้มสูตรนี้ เขาไม่เน้นหวานนะผมเคยไปกินกับคุณสอนร้านเอ่อสุจินดานะครับ แถวหาดสมิลาที่สงขลาครับ แกงส้มปลาขี้ตัง จัดจ้านนี้แล้วก็อยากกินแบบนั้นนะครับ ก็มันมีคลิปนะครับ ตามไปดูได้ ข้าวผัดปูเอ่อแกงปลาขี้ตังนะครับ แต่ของเราไม่มีปลาขี้ตังนะทางเหนือก็ผมใช้ปลาสวายแทนครับ แล้วก็ ยอดมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับ ถามเขาแล้วเขาบอกว่าใส่ไม่ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่มะนาว แต่ผมก็ชิมดูมันเหมือนมันเป็นกลิ่นของมะนาวจริงครับมันมันอร่อยดี มันจี๊ดดี แล้วก็เผ็ดจี๊ด มันจี๊ดจี๊ดเออผมชอบนะครับ ผมก็มาดัดแปลงเองก็มีรากผักชีนะครับ น้ำปลาผงปรุงรส มะนาวนะครับผงชูรสนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ตั้งหม้อจนเดือดนะครับ ตั้งน้ำจนเดือดแล้วนะครับ พริกแกงส้มที่เราไปซื้อนะครับ บางเจ้าเราไม่รู้ว่าเขาเค็มหรือไม่เค็มนะอย่าเพิ่งไปเติมอะไรเยอะนะครับ ก็ ใส่พริกแกงส้มลงไปเลยครับ ตั้งน้ำจนเดือดนะครับ แล้วก็ใส่พริกแกงส้มลงไป ครับ คนให้มันเข้ากันหน่อย ปกติถ้าแกงส้ม ผมจะใส่น้ำมะขามเปียกแหละแต่ว่าแต่ว่าเคสวันนี้ผมจะลองใส่น้ำมะนาวดูนะครับ ครับ ตั้งจนเดือดเลยครับ ครับผมตั้งน้ำจนเดือดแล้ว ผมก็จะใส่รากผักชีลงไปนะ บางที่ไม่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ครับ แต่ว่า มันมีเยอะก็เลยต้องเลยอยากจะใส่นะครับ ครับ ครับผม ตั้งน้ำเดือดจัดก็เติมผงผงปรุงรสไปหน่อยครับ อย่าเพิ่งใส่เกลืออะไรไปลงไปนะผมไม่แน่ใจว่าน้ำน้ำแกงส้มนี่มันเปรี้ยวมันเค็มไหมครับ ชิมดูชิมดูแป๊บนึง เผ็ดได้ใจเลยครับ ตั้งน้ำเดือดๆนะครับ แล้วก็เอาปลาของเรานะครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ยังไม่ต้องไปคนไปทำอะไรมันนะครับ ครับ ต้มไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่าต้มนานจัดนะเพราะว่าปลาสวายมันไม่ได้เนื้อเหนียวเหมือนปลาขี้ตังนะครับ ปลาขี้ตังนี่ยิ่งต้มนาน เนื้อมันจะไม่เปื่อยเนื้อมันก็ยังแน่นเหมือนเดิมแต่ปลาสวายนี่ต้มนานจัดเละไปเลยครับ ครับ ผมว่าแกงพวกนี้ทำง่ายนะทำง่ายเกินเนี่ยง่ายง่ายจริงๆครับแล้วก็ มีพริกแกงส้ม นะครับมีน้ำปลา ถ้าว่าเป็นแกงส้มแป๊ะซ่าจะใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวนะครับแต่ว่าแกงส้มนี้จะไม่ใส่เน้นความเผ็ดครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ความหวานจากยอดมะพร้าวนะครับมันจะมันจะสุดยอดพอดีเลยครับ อืครับรอติดตามครับ ครับผมพอเดือดพอเดือดเต็มที่นะครับพอเดือดเต็มที่แล้วก็ เราก็เตรียมเอ่อยอดมะพร้าวนะครับอ่อนมะพร้าวมะพร้าวอ่อน ครับ ใส่ไปเลยครับเมนูนี้ผมว่าง่ายจริงนะนะครับ นะครับ แล้วผมเคยไปกินนะเขาไม่ได้ใส่ผักอะไรไม่มีผักชีโรยหน้าไม่มีผักนู่นผักนี่นะครับ มีแต่แค่เนี้ย แต่มันก็อร่อยอ่ะเดี๋ยวเราชิมดูครับ ก็มีหลายเมนูอยู่ก็มีอ่อมปลาไหลก็มีนะครับ อ่อมปลาไหลสูตรอีสานครับ อันนี้ยังไม่ได้หั่นเดี๋ยวหั่นให้หน่อย นะครับ ต้องต้องอธิบายก่อนนะครับว่าไอ้ยอดมะพร้าวอ่อนเนี่ยคือต้นมะพร้าวต้นเนี่ยเราเขาตัดเขาจะเอา ไอ้ตรงที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนาะอยู่ข้างบนของมะพร้าวนะครับ ถ้าเราตัดใบตัดเอ่อตัดก้านมันออกมันจะมีมันจะมีหน่อของมันหน่อของมะพร้าวนะครับอยู่ข้างบนสุดของต้นนะครับ เขาก็จะนิยมเอามาแกงกัน ถ้าเป็นคนเหนือคนเมืองเปิดเอาไปแกงไส้ไก่แกงไส้หมูหม้อครับแกงแกงอ่อนปลาเป้านะครับ ครับ ครับ มันจะมันจะมีความหวานในตัวมันครับ ความหวานของยอดมะพร้าวเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเอาใส่หม้อไฟเลยนะวันนี้นะ มีแอลกอฮอล์แห้งอยู่แล้วก็ใส่หม้อไฟ กินไปบรรยากาศวันฝนตกครับกินไปจิ๊บจิ๊บไปนิดหน่อย ชิมดูแป๊บนึงครับ อืม ใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับเนี่ย ทำง่ายดี ครับ ปลาสวาย มันก็มันดีครับ ถ้ามีปลาขี้ตังก็น่าจะ work กว่านี้อ่านี่ครับ รอติดตามครับ ครับผม ก็หืม เมื่อกี้ผมชิมดูเอ่อเอ่อ ยอดมะพร้าวนะครับมันหวานหวานนะครับเราได้เปรี้ยวนิดหน่อยแล้วก็เติมผงชูรสเลยครับ น้ำมะนาวนะครับ ถ้าปิดแก๊สแล้วผมใส่น้ำไม่ต้องปิดก็ได้ใส่เลย ใส่มะนาวแป้นไป พริกแกงส้มที่เขาบอกพริกแกงส้มแต่เขาไม่ได้ใส่ความเปรี้ยวลงมานะครับเราต้องใส่เองนะครับ ถ้าแกงส้มบางแกงส้มบางอย่างก็ต้องใส่เอ่อ มะขามเปียก มันจะเข้ากันแต่ว่าสูตรนี้ผมจะใส่มะนาว แล้วเขาไม่มีผักอะไรที่จะ เติมตามนะต้องแบบนี้เลย กินแบบเผ็ดๆเลยหืม ครับก็ เบาแก๊สนะครับเดี๋ยวปลามันจะเละเกิน สูตรนี้ผมว่าเพื่อนๆเอาไปทำได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่า แกะพริกแกงส้มมีปลาครับ เดี๋ยวใส่หม้อไฟให้กินเลยครับวันนี้ ปลาสวาย โอ้ ข้าวสวยร้อนๆนะครับแต่คงจะกินกับข้าวเหนียวเพราะไม่ได้ไม่ได้หุงข้าววันนี้ ครับนี่ครับ ลองไปทำตามนะครับ แกงส้ม ปลาสวายใส่ยอดมะพร้าวมะพร้าวอ่อนครับ โอ้โห ก็ได้นี่ ครับผมอ่านี่ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะชิมดูแล้วผมถือว่าผ่านนะสำหรับตัวผมนะอร่อยครับ มันได้ความหวานจาก ยอดมะพร้าวนะครับเดี๋ยวตักชิมมาดูเลยครับ ตักกันสดๆเลยนะ เดี๋ยวเราตักนี้ก่อนดีกว่าเราจะได้เอาปลาไว้ข้างบนนะครับ หม้อไฟผมครับ โอ้ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับขยับเตามาใกล้ หม้อแป๊บหนึ่งครับ ครับ นี่ครับอุ้ย หลุด ปลา
เป็นเดียวยังลูก
ชิ้นใหญ่เกิน
มัน
ครับผม
มัน
ครับนี่ครับผมก็เอาใส่หม้อไฟร้อนๆนะครับ ตั้งใส่หม้อไฟเล็กๆนะครับก็ ใจแอลกอฮอล์แห้งอยู่ข้างล่าง ครับ ก็ กินกับเป็นกับแก้มตอนเย็นๆวันฝนตกนะครับแล้วก็หรือเป็นกับข้าวข้าวสวยร้อนๆครับ มันก็ยิ่งใช่ ถือว่าเข้มข้นดีนะน้ำจิ้มสูตรนี้ครับจะลองชิมให้ดูครับ ครับชิมดูครับ หวานอยู่
ผมไปเลย
อืมครับอืม
ไปเลย
แล้วมีออมปลาไหลด้วย
ไปเลย
นะดูนี่ออมปลาไหลครับ
เอามีซาซี
ออมปลาไหลครับ
มีซาแห้ง
นี่ครับเพื่อนลองเอาไปทำดูนะครับลองไปทำดูสูตรนี้นะครับ
ผมแห้งเกิน
แกงส้ม ปลาสวายไม่ต้องใช้หม้อไฟกันนะครับมันก็อร่อยเหมือนกันผมว่าผมว่ามันโอเคนะครับ มีคนส่งคลิปมาปิดเมนูลุงเด่นเยอะเลยแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้ลงให้หลายๆคนหน่อยนะครับแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ส่งมาเป็นแฟนคลับกันตัวยงๆนะครับก็ส่งมาให้ผมหน่อยนะครับก็ คลิปไหนที่มันถูกใจผมจริงๆเดี๋ยวผมมี เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องได้มีอะไรไปคุยกันนะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่ติดตาม เรามาทำดูนะครับแกงส้มสูตรนี้นะครับผมว่าโอเคนะครับ อร่อยนะ ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนแล้วเป็นกับแกล้มตอนเย็นๆครับ นี่ ปลาครับ คนฝนตกแล้วก็ซดน้ำร้อนๆอย่างนี้ผมว่ามันใช่เลยนะครับ ขอตัวซวยต่อกันครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับเดี๋ยวให้ เพื่อนๆน้องๆมาปิดคลิปให้เลยนะครับ
กดติดตามครัวลุงเด่นด้วยนะครับ
พากินพาเที่ยว
พากินพาเที่ยวด้วย ติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นด้วยนะคะ
มื้อนี้ สิมาบอกว่า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์ให้ครัวลุงเด่นด้วยเด้อค่ะ